นั่งถ่ายรูป
โอ้นี่อ่ะนี่บ่
แมน
โอ้น้องผางจำได้นะครับ
มันนั่นนั่งถ่ายตรงนี้ เออเนี่ยมันก็เป็นวิวแบบข้างนอกมันคืออยู่เมืองจีนเลยนี่แหละ
เนาะ
มันคืออยู่เมืองจีน
อยู่เบิ่งเลยครับพี่น้อง บรรยากาศงามไรเหมือนอยู่ประเทศจีนเนาะ
มันนั้นฮ้อนแห้งแต่มันนี่บ่ค่อยฮ้อนเนาะบ่ค่อยฮ้อนสำมันนั้น
แม่น ครับบรรยากาศ บรรยากาศดีไร น้องผาง
แม่น อันนี้เพิ่นตั้งบ่ได้ปั้นเนาะมันบ่มันต้องเป็นหุ่น
น่าจะปั้นเปิ้นปั้นดอแล้วเปิ้นปั้นดอ เปิ้นปั้นดอ
ธรรมชาติคือแบบเป็นอย่างห้องอยู่ภูเนาะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่ยังศาลปู่ย่า จังหวัดอุดรธานีนะครับ แต่สิพาพี่น้อง มาเบิ่งนะครับ ข้างในนะครับคุณปู่ศาลปู่ย่านะครับ เป็น สถาปัตยกรรมจีนนะครับ ที่นี่ก็จะมี ป่านะครับป่าสวยงามนะครับ
เอาจะถ่ายให้มันก็สวยไง
ไป ต้องผางเคยมาหน่อยนะครับ เป็นยางเลย <laughs> โอ้ ผางรีวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี บ้างนะ เป็นยังไงงามบ่
งาม
อันนี้เป็นสาว สาวจีนนะครับนี่เขากับชุดเลย
จีนน้อย
ไปครับ อะไรเนี่ย
ก็มาจากที่เห็นน้ำยัน
ทำไมหนูไม่ขี่ครับอันนี้เป็นปลานะครับ
โอ้ชัว
ปลาคาร์ฟเนาะ ปลาคาร์ฟนะครับเนี่ย โอ้งามครับพี่น้อง
คนหลายเนาะมัน
ไม่มีคนหลายนะครับ
ไม้เพื่อนของหน่อย
ทางบ่ใส่บ่
บอ
ชุดจีน อันละอะไรแม่
แล้วข้าว เอ๊ะช้างด้วยนะ
อันละยี่สิบบาท
เราจะอ่าน เป็น
ผมเชื่อว่ารถ
สี่ ทำมันไม่ได้
นะครับ พ่อก็จะไปหาอาหารปลานะครับ โอ้ผู้สาวหน่อย นี่
ตรงนี้ก็ได้ มันคงรอบไง
โอ้งามเลยพี่น้อง เอาให้เลยลูก นะครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับ ผู้ปกครองกับพาบุตรหลานมา เที่ยวนะครับ บรรยากาศก็ ดีนะครับนี่นี่เย็นสบายนะครับ เป็นเฮ็ดงามหลายครับสถาปัตยกรรมจีน ครับนี่กระโดดพร้อม นั่ง ต้องสว่างให้อาหารปลานะครับ ต้องทางว่านี่เคลียร์แล้ว
สองแล้ว
ฮะ
มาสองเทื่อแล้ว
สองเคลียร์รอบแรกมากับพอนะอุ้มบ่
แม่น
ฮึ ตรงนี้พี่น้อง
เนี่ยเลยนะปัดนะจับมันมาจะเอา
ได้ โอ้ ปลามีตัวใหญ่เนาะ
ไม่เป็นไรมันนะ
น้องน้องสวากลัวเหรอ ปล่อยปล่อยปล่อยมันหล่นที่สุดลงเพื่อว่า เพราะว่าให้อาหารปลา เป็นว่าต้องตอนแรกคนถามว่าเราไผก่อน
แท็กซี่มีอีพ่อ
เมื่อกี้พอเนาะ
แม่นแต่มีย่ามีโซวามีอ้าย
ตอนนั้นเขายังไม่ได้ถ่ายคลิปลงเนาะ
แม่น มื้อนั้นมีแต่มาถ่ายรูปอย่างเดียวมื้อนั้นนะรูปเต็มโทรศัพท์เลย
เออ ครับ มาแต่มาถ่ายรูปนะ บ่ได้เฮ็ด
ป่านี่อยู่ลาวเขาเจ้ากินเด้อยู่ท่าแขกนะ
เนี่ย
ป่านี่นะ
ปลาคาร์ฟเนี่ย
แม่น เขาเจ้าอั่น
มันมันขายโลละเท่าไหร่
แบบว่าตอนตอนนั้นน้องไปอยู่อยู่ท่าแขกอะนะอยู่เจ้าของเรือนเขาเจ้าเจ้าของเรือนเขาเจ้าเลี้ยงหั้นนะแล้วเราให้คนนั้น
อืม เออ
เฮ็ดงานสวนไปปิ้งกินเขาเจ้าว่าแซ่บ
เสียมันแสบมาดิ
แม่นแต่น้องก็บ่เคยกิน
พี่น้อง เอฟ ซี นะครับท่านใดได้เคยกินบ่ปลาคาร์ฟ รสชาติจังไดก็ พิมพ์มาบอกกันได้ครับผมไม่เคยกินเหมือนกันปลาคาร์ฟเนี่ย ผมก็เพิ่งได้ยินแหละว่า เพิ่นกิน มันเป็นปลาที่ราคาแพงนะครับ ตัวละหลายบาทอยู่ รสชาติก็บ่รู้นะครับว่าเป็นจังได หลาย
อันนี้คือเมืองจีน
นั่นในค่ายเมืองจีนเหมือนกันพี่น้อง บรรยาก มาอยู่นี่เหมือน หลุดเข้ามาอีก ประเทศหนึ่งเนาะ
แม่นอยู่จีน
คือจีนเลยครับพี่น้อง
ไม่อยู่จีน
แม่นเบิดเลยแบบนี้
ตอน ตอนมาที่แรกเอามามาที่แรกแล้วเดี๋ยวเอาเอาหูไปปกเฟซนะเขาจะว่าไปหาบ่าวจีนบ่อย่างนี้เลย
อ๋อ
อยู่ประเทศเนี่ยอยู่อยู่ไปจีนวะไปเห็นไปเฮ็ดงานอยู่จีนบ่เจ้ามิ้นน่ะนะ
ไปจีน อืม
มันก็เลยว่าบ่มาไทยมามาเที่ยวไทย
อ๋อมาเที่ยวไทย
แม่นหมู่คิดว่ามาเฮ็ดเวียกอยู่จีน
ไปห้อง
ทำแบบ
ถ้า
เออคนไทย
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งนะครับ นี่
ตรงนั้นแหละมันถ่ายรูปนะแบบไอ้ถ่ายมันเป็นวิวมาไปทีเนาะ
อ่ะ
งามงามค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะเห็นพี่น้องเบิ่งครับน้องทางสิผ้า ให้น้องทางพารีวิวนะครับ เขามาถ่ายรูปตรงไหนน้องทาง
ตรงนี้
โอ้บางพี่น้อง บรรยากาศดีนะครับ อยู่บ่ห่างจากเส้นทางพระศาสนะครับ นี่เป็นมูลนิธิศาลปู่ย่าจังหวัดอุดรธานีนะครับทางไปสกลนครนะครับ ทะเลาะกับบิ๊กซี่แหละครับ บรรยากาศงามหลาย ว่าน้องผางคือคล่องเลยมื้อนี้
นั่งถ่ายรูปตรงนี้
โอ้นี่ว่านี่บ่
แม่น
โอ้น้องผางจำได้นะครับ
มันนั่นนั่งถ่ายตรงนี้ เออนี่แหละมันก็เป็นวิวแบบนี้เนาะมันคืออยู่เมืองจีนเลยนี่แหละ
เนาะ
มันคืออยู่เมืองจีน
คือเบิ่งนะครับพี่น้อง บรรยากาศงามหลายเหมือนอยู่ประเทศจีนนะ
มันนั่นฮ้อนแห้งแต่มันนี่บ่ค่อยฮ้อนเนาะบ่ค่อยฮ้อนสำมื้อนั้น
แม่น ครับบรรยากาศ บรรยากาศดีหลาย น้องผาง
แม่น อันนี้เพิ่นตั้งบ่ได้ปั้นมามันบ่มันต้องเป็นจังซี่
น่าจะปั้นเปิ้นปั้นดอแล้วเปิ้นปั้นดอ เปิ้นปั้นดอ
แบบธรรมชาติคือแบบเป็นอย่างอยู่ห้องอยู่ภูเนาะ
เนี่ย เขาเขาอยู่นี่เย็นนะทางเนาะ
แม่น มันมีงามแบบคือธรรมชาติ
ธรรมชาติเย็นครับผม อันนี้ ต้นนี้นะจะเป็นต้นสนนะครับ ครับเป็นต้นสน อันนี้ตะขาบนะครับ ถ้า ท่านพี่น้อง
รูปลายคือของนี้
ไปเดิน ตรงนี้เนาะ ครับ คนก็มาถ่ายรูปหลายนะครับ
กับมุมนี้ถ่ายมานั่นนะ
โอ้
แต่กับมุมสุดท้ายคือมุมตรงนี้ <laughs> ไปสี
นะ
จับตรงนี้เด้
เนี่ย
เนี่ยต้องอยู่ทางนี้แข่งสีอยู่ทางใน
เช่นบ่ สาวสาวแห้งสีมาเที่ยวไทยนะครับ
แมน
ถ้าช่วงเดือน พฤษภาเราหางเนาะมันบ่
แมน
ช่วงเดือนพฤษภานะครับ
แต่ตอนนั้นบ่ได้ถ่ายคลิปลง
เมื่อถ่ายคลิปนะครับ
โอ้
คือ มันอยู่เมืองจีนเลยเนาะฟังเนาะ
แม่น
นี่ครับ เฮ็ดดีหลาย
คนอยากหลายเนี่ย
แม่น คนคนคนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เป็นวันหยุด
มาวันนั้นน่ะบ่มีไผเลยวันนั้นน่ะ
เออ
แม่นบ่
แม่น
มีแต่พวกเรามาเที่ยว แต่มันยังมีหลายคนเลยคนจะเริ่มตกแต่ง
แม่นครับ
ตกแต่งเพิ่ม
นี่โต๊ะ แต่งใส่ปีใหม่
อ๋อ
กุมภาก็ได้ใกล้ตรุษจีนแล้วเด้อทาง
แม่น
ตรุษจีนอยู่ลาวเพิ่นเฮ็ดคือกันบ่
เฮ็ดแต่เฮ็ดแต่คนเวียด
โอ
แบบไปอยู่นำเวียดเขาเจ้าหั้นนะ
้ ตรุษ ตรุษเวียดกับตรุษจีนครับอันเดียวกันเนาะ
แม่นแม่นคนเวียดเขาเจ้าจะเฮ็ดเด้
ตรุษจีน
มันก็มีสามมื้ออย่างนี้แหละหรือว่าหกมื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
แต่อยู่เฮือนน้องบ่อนน้องอยู่แหละเขาเจ้าจะเฮ็ดอาทิตย์หนึ่ง
น้องเคยเฮ็ดงานที่เวียดนามบ่
แม่นมีแต่เฮ็ดงานอยู่เวียงมีแต่เฮ็ดนำคนเวียด
อืม
มีแต่อยู่นำคนเวียดเบิดบ่เคยอยู่นำคนลาวจักคน
อ๋อ อืม
มีแต่อยู่นำคนเวียด
คนเวียดนะครับ
แต่เขาเจ้าเว้าลาวเก่ง
พอเล่าเก่ง
แม่น
นี่ครับ ฟังที่ ตาลายนะครับ น้องน้องสว่าอยู่ฟังคุณครับน้องสว่า บรรยากาศดีดีครับ
เย็นสบาย
เย็นสบายเนาะ เพิ่นก็ ข้างในเพิ่นกำลังสิตกแต่งนะครับ ตกแต่ง น่าสิ
งามดีเนาะ
ปีใหม่นะครับเพิ่นสิตกแต่งนะครับ งาม ทางย่างไปหาน้องโซว่าปะ โซว่าอยากกลับบ้านง่ายบ่เนาะน้องโซว่าเนี่ย เอาอะไรไหม แซ่บบ่ดำ
อืม
ชาเย็นนะครับ ของโปรดมันเลย ชาเย็น น้องโซวา น้องโซวาทำอะไร โซวา อร่อยไหมคะ
ดีด้วยดี อร่อยดีก็ นี่อยู่กับนี่จีกับแม่อายไหม นี่อยู่กับแม่อายไหม เอาทำก่อนนุ่นนอนกับแม่อายไหม นอนกับใครนอนกับแม่ไหม โอเคไหม หนูนอนกับแม่อายไหมลูกอยู่กับแม่อายไหมอุดร หนูจะไปนอนกับใคร
น้องโซวาสีขาวเขาเรียกอะไร
เอาตอบสิ ถ้าสีแดงล่ะ
สีแดงเหรอ
สีส้ม ตอบดังๆเนี่ยส้ม โอเรน
เอาเล่น สีชมพูล่ะ เฮ้ย
เขียว
เลด
เขียว
เลด อ๋อไม่ใช่เลดเหรอ
เขียว ตอบดังๆเขียว เออกิน
ทำไมมันเก่งจังเลยเฮ้ยน้องสวานกใช่ไหมน่ะ ไอ้นกก็มีนะ
ดูที่เพื่อนเขา
โอ้ป่าไล่ไหลครับพี่น้อง
เขาไม่ เขาไม่ต้องนั่งเลยหนูยืน
มีตัวงาม
ยืนขึ้น ยืนได้
วิ่งมาหาน้องโซวานะ
เดินมาเดินไปได้ไปจับนกพิราบหน่อย
ไปจับนกหน่อย
ไปจับให้ยายหน่อยไป
ตกมั้ง
ไปจับเลยค่ะ
ไม่เอาแล้วไปตกค่ะ
ปลาสีมันมีสีอะไรบ้าง
ปลาสีอะไร
สีอะไรบ้างเรียกมันสิ สีเหลือง
อ่า
มันสีอะไรล่ะลูก เออ
เหรอ
มันสีอะไรบ้างอ่ะ
อืมสีไหนเนี่ย
สีอะไร แบก
เลาะต่อครับพี่น้อง
จะไปจะไปไหนต่อล่ะลูก
น้องสวาจะไปไหน
ไปนั่งนั่งถูกแยงเลยนะ
มึงจะไปนั่งรถกับยายใช่ไหม
มันนั่งอยู่กับแม่อายมันกลัวแบบ ยายไม่ได้ ยายจะพานั่ง ยายจะนั่งไง
ยายกับหลาน
ไป ไปนั่งแล้ว
นั่งไหม
นั่งอยู่
น้องสวาจะนั่งรถกับยายนะครับนะ
กับยาย กับยายแล้วนะ
นั่งกับยายไหม
นั่งกับยาย
เดี๋ยวแป๊บนึง แม่อยากเล่น เอานั่งไม่เอาเอาไม่
บ่ บ่กล้านั่งกับแม่อายนะครับกล้านั่งกับยายอยู่
นั่งด้วยไหม ดูดูดู
อ้าวน้องสวานั่งกับยาย
เอาเสื้อซี่มาทำเลย
โอ้น่ารัก
มันจะนั่งกับแม่คำผาง ให้แม่คำผางมานั่งด้วยนะ อ่ะ
เขา
ให้แม่คำผางมานั่งกับทัวร์เร็ว
สงสัย
เอาที่เขานั่งให้ให้
ไป มานั่งสิ เออ
เอาครับยายไทยก็ได้
เอากระโปรงลงเอาเล่นลง
โทรศัพท์ไอ้
บ่เห็น
เอาวะเดี๋ยวไอ้ส่ง
ไทยรถไทยรถ บ่เห็น
มันถ่ายมันเหรอข่อยมันหลบข่อยเดินมาแล้ว
เอาทำดีเอาเซลฟี่
เซลฟี่เร็ว
โอเค
แม่แม่ล่ะ
ไป
ไม่ครอบครัวล่ะ
เอา แน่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 เอา เอา น้องสวากลัวทำไมลูก ไปครับพี่น้องอย่างต่อ
แต่ถ่ายรูปกับ
ไอไปเฮ็ดงานเหรอมันบ่
แม่ ก็ขอจะสู้
มันจะถ่ายกับวดไหมเอาเธอแม่อายถ่ายรูปให้มันหน่อยเอาถ่ายตรงนี้
ข้างในเขาท่านนี่เข้าไปป้าเขาย่างเข้าไปข้างในปะ
ไหน
พี่
มีอย่าง
ไอ้ก็บ่เคยเข้าไปคือกัน
เขาได้อยู่สิ
ได้ ไป ไปไหนเอาไป ไปเบิ่งข้างในนะครับ บ่เคยเข้าไปจักเที่ยอยู่ นักเรียนกับมาทัศนศึกษานะครับ
มีมีปากไหม
ทาง ตรงนี้ไม่มีป่าวะ นี่ไม่มีป่า
โอเค
มึงรู้ไหมมึงให้คนที่ว่ายน้ำไม่เป็นโดดลงไป
มันมีบึงน้ำใหญ่เลย
เออบึงน้ำ บึงน้ำใหญ่เลย ไม่ว่างเลยเหรอ
อลังการ
มีนักเรียนนะครับมาทัศนศึกษานะครับ ฟังข้างอยู่นั้นนี่เคยมาจักเกียอยู่
มันก็คือวงหนองพระจักรเนาะ
แม่น ตรงนี้ไอ้กับ เราไม่เคยเข้าบ้านเลยดิ
บรรยากาศอยู่นี่แห่งดี
เออแม่นเนาะ
แม่
บรรยากาศดี
ลมเย็น
โอ้เย็นดี
บรรยากาศโคตรดีเลย โอ้ยไปนะไม่หนองพระจักร
บ่
เอาคือคือหนองพระจักร
แม่น
โอเคอุ้ยน่ารัก
แม่น บรรยากาศดีหลาย บรรยากาศ
มันจะจัดงานล่ะ
จัดโต๊ะจีนมั้งเนี่ย
อ๋อ
โต๊ะจีน
ตรงนี้มีป่าวะล่ะ
น่าจะมีอยู่ อาจจะมีป่าอยู่ อืม
ป่า
แม่น
ป่า
เอาน้องสวามาแล้วตอนนี้ น้องสวากลับมาแล้ว แม่น แม่ไอไปไหนลูก แม่ไปทำงานแล้วใช่ไหม
ป๊าป๊ายังยังนั้นนะ
ฮะ
ยัง
ไปเข้า
ป๊าป๊าป๊า
เห็นต่อ อาจจะมีงานโต๊ะจีนเนาะ งานเอองานแต่งงาน งานแต่งงานครับ
เอาพระเจ้าขึ้นมาจัดอยู่ตรงนี้
งานเนี่ย มีงานแต่งงานครับ
อ๋อ
แม่นโต๊ะจีนงานแต่งงาน ประมาณนี้บรรยากาศ เย็นสบายเนาะ
อืม
โอ้หนารถทัวร์ รถทัวร์เด็กหน่อยนักเรียนมาทางการศึกษา
ก็จะมาเกี่ยวตรงนี้
แม่นป้าเฮา ยังขับขึ้นอยู่คน หารถ เนี่ย
เอายังบ่กลับอ่ะ
อืมยังบ่ครับ
เพราะว่าใช่
ใครให้แม่อายทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
แม่อายมารอหนูนะ
แค่ทำอะไร
ยังไง ฮะ ต้องรวบ นักเรียนโรงเรียนไหนพูดเลย เอาใส่หมวก ก่อน จัดงาน งามครับเนาะ
อืม
กลุ่มหนึ่งก็เข้าไปข้างในแล้วนะครับ กลุ่มนี้ก็หัวจะเข้าไป ก็ทั่วหกเจ็ดพันนะครับมา บรรยากาศ ศาลปู่ย่า เหมือนไม่อยู่ในเมืองจีนนะครับ พาเขามาในนี้ ฟ้อน ฟ้อนโลหาง <laughs> ก็ว่าเดี๋ยว
ร้อนจังเลย
ซื้อยังกินอีกวะ ยิ้มเหรอมันบ่
ตอนมาเที่ยวอยู่นี่นะ
ฮะ
ตอนตอนมาเที่ยวอยู่นี่แหละเมื่อเลยแหละเอาหกมาให้แม่เบิ่ง แล้วว่า อยากไปแล้วว่าอยากมาเบิ่ง
เนี่ย
แม่น
ยังว่าเบิ่งปลา
เอา แม่น
เนี่ยอะไรมาเบิ่ง
มันงามเด้
งามเนาะนี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเรามาก่อน สิพาเรามาเที่ยวเดี๋ยวครับ อยากกินยังอีกบ่ ไม่อยากกินแล้วเนาะ โอ้นี่สาวจีน
ไปจีนกัน
ในสุดไม่ใส่มือนี่เลย
เออ
เอา
ทำไมทำไมมีหมวกแคแวร์ด้วย
ตรงนั้นมันมีปลาใช่ไหม